โซนร้อนนกเต็นนะคะได้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้เพื่อเข้าสู่ประเทศลาวหลังจากที่มีการพัดถล่มประเทศฟิลิปปินส์จนมีเหตุให้เป็นผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า รายค่ะ พายุนกเต็นซึ่งตั้งชื่อตามภาษาลาวหมายถึงนกกระเต็นได้อ่อนกำลังลงจากพายุไต้ฝุ่นเป็นพายุโซนร้อนโดยขณะนี้พายุกำลังเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้มุ่งหน้าสู่ประเทศลาวและเวียดนามซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกหนักในภาคเหนือของลาวตั้งแต่เมืองหลวงพระบางจนถึงนครหลวงเวียงจันทร์ลาวเพิ่งฟื้นฟูความเสียหายจากพายุไหหม่าที่พัดถล่มเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วรัฐบาลลาวได้ขอความช่วยเหลือไปยังบรรดามิตรประเทศและองค์การระหว่างประเทศต่างๆเพื่อเยียวยาความเสียหายให้กับประชาชนก่อนหน้านี้นะคะพายุนกเต็นได้พัดถล่มภาคตะวันออกของฟิลิปปินส์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบห้า ราย สูญหาย สามสิบเอ็ด ราย ประชาชนกว่า หกแสนสี่หมื่น คนได้รับผลกระทบอิทธิพลของพายุทำให้ชาวบ้านจำนวนมากต้องอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยโรงเรียนถูกสั่งปิดเส้นทางถนนหลายสายต้องปิดการจราจรสายการบินต่างๆที่บินเข้าออกกรุงมะนิลาถูกยกเลิกทั้งหมดและเริ่มกลับคืนสู่ภาวะปกติในวันพุธหลังจากที่พายุผ่านพ้นไป พายุนกเต็นเป็นพายุลูกที่สิบที่พัดถล่มฟิลิปปินส์ในปีนี้แต่โชคดีที่ไม่ได้สร้างความเสียหายเสียหายมากมายในพื้นที่เพาะปลูกข้าวและมะพร้าวซึ่งถือได้ว่าเป็นสินค้าหลักของทางฟิลิปปินส์ค่ะ